แผนกเผยแผ่ชาวท้องถิ่นของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรมจุดประทีปรวมใจ เพื่อสันติสุขภายในนอกสถานที่ ณ ชายหาดกรานาดา เมืองลองบีช จากการทำหน้าที่ของกัลยาณมิตรคริสติน่า คิง โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นิโคลัส ฐานิสโร และพระมหาประสิทธิ์ ทิตติชโย ได้นำชาวท้องถิ่นที่เข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมและแผ่เมตตา ซึ่งในครั้งนี้มีชาวท้องถิ่นมาร่วมกิจกรรมจำนวน ยี่สิบแปด ท่าน โดยทุกท่านต่างมีความสุขที่ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆเช่นนี้ ทั้งนั่งสมาธิและฟังธรรมะที่มีประโยชน์จากพระอาจารย์ พร้อมทั้งได้ร่วมกันจุดประทีปรวมใจเพื่อสันติสุขภายใน ด้วยความเบิกบานท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่สบายและสวยงามของชายหาด และพระอาทิตย์ยามเย็น เมื่อจบโครงการแล้ว ก็ตั้งใจจะนำธรรมะที่พระอาจารย์ได้เทศสอนนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ทุกท่านยังมีความตั้งใจจะกลับมาร่วมกิจกรรมดีๆเช่นนี้อีกในโอกาสต่อไปค่ะ